เมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดี หมี่โคราช ปราสาทหิน ดินด่างเกวียน เป็นคำขวัญของจังหวัดนครราชสีมานะครับ จังหวัดนี้ต้องบอกว่าเป็นจังหวัด ประตูสู่ภาคอีสานนะครับ มีของดีเยอะแยะมากมายนะฮะ วันนี้นายหัวทัวร์อสังหาขอพาทัวร์ ทรัพย์ดีๆ ราคาถูกอีกชิ้นหนึ่งในพื้นที่นี้นะครับ รายละเอียดเป็นอย่างไรมาดูกันเลยนะครับ
ด้วยความเป็นประตูสู่อีสาน ขณะนี้ต้องบอกว่าโคราชมีโครงการใหญ่ๆเกิดขึ้นมากมาย อย่างโครงการมอเตอร์เวย์บางปะอินโคราช รถไฟความเร็วสูง หรือถนนรอบเมืองที่มีความยาวเป็นอันดับสองของประเทศ แน่นอนครับ ย่อมส่งผลต่อการขยายตัวความเจริญเติบโตออกจากตัวเมืองสู่พื้นที่รอบนอกเป็นอย่างมาก ทรัพย์ชิ้นนี้อยู่บนทางหลวง เส้นอำเภอชุมพวงไปอำเภอสตึก ห่างจากสนามบินบุรีรัมย์เพียง สี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้น ทรัพย์ชิ้นนี้หน้ากว้างติดถนนถึง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เมตร บนเนื้อที่ สามสิบ ไร่ สามงานกว่า พร้อมสิ่งปลูกสร้างดังนี้ เรือนรับรอง อาคารอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ โรงเก็บวัสดุเครื่องมือเครื่องใช้ บ้านพักพนักงาน เรือนไม้สักขนาดใหญ่ ดูห้องรับแขกแล้วต้องบอกว่าสมฐานะเลยทีเดียว มีการตกแต่งด้วยเฟอร์ไม้สักอย่างดี พื้นเป็นหินแกรนิตสีขาว พร้อมชุดรับแขก ผ้าม่าน จัดวางได้อย่างลงตัว เชื่อมต่อมาห้องทำงานด้านหน้า สะดวกต่อการใช้งานเลยครับ นี่เป็นโถงกลางขนาดใหญ่ ใช้เป็นพื้นที่รับประทานอาหารหากได้ชุดโต๊ะมุกสวยๆมาจัดวางก็ดูดีเลยครับ ขึ้นชั้นสองเป็นโถงบันได อลังการงานสร้างจริงๆครับ ด้วยงานไม้ที่ทำได้อย่างปราณีต เพิ่มคุณค่าให้กับผู้ครอบครอง เรือนไม้สักลักษณะอย่างนี้อยู่แล้วรู้สึกอบอุ่น บรรยากาศดี แขกไปใครมาสร้างความภาคภูมิใจให้ท่านได้แน่นอนครับ ความสุขยังไม่หมดครับ มีมุมพิเศษตรงระเบียงหน้าบ้าน ให้คุณได้นั่งเล่น นั่งจิบกาแฟยามเช้า ได้ถอดอารมณ์กับบรรยากาศรอบบ้าน มีความสุขดีแท้
นี่แหละครับทรัพย์ดีๆที่มีให้คุณพร้อมทุกอย่างทั้งบ้านพักอาศัยบ้านพักเรือนรับรอง โกดังอาคารอเนกประสงค์ บ้านพักคนงานแถมมีที่ดินเปล่าให้คุณได้ประกอบกิจการต่างๆได้ บนทำเลดี บนถนนหลักเส้นชุมพวงสตึกกับราคาที่แบงก์มาประเมินถึง สี่สิบ ล้าน แต่นำเสนอขายเพียงแค่ สามสิบสาม ล้านเท่านั้นนายหัวขอบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน หากท่านสนใจ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือจะนัดดูภายในก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด สอง นะครับ หรือติดตามเพจทรัพย์เพื่อการลงทุน Property Investment by ไอ คิว ไอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับช่องนายหัวทัวร์อสังหาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ